กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันครับวันนี้ขอพูดดังนิดนึงนะฮะสำหรับวันนี้กับวันที่ฟ้าฝนโปรยปรายนะครับกับงานที่แน่นมากนะครับเขาเรียกว่างานมาอย่างกับพายุเลยทีเดียวช่วงนี้นะจะบอกว่าใครที่หลายๆคนที่เข้ามาที่หน้าร้านแล้วไม่ได้รับการบริการต้องขออภัยณที่นี้ด้วย ในในส่วนของการล้างรถตอนนี้ต้องจองคิวแต่วันนี้ตอนนี้น่าจะไม่มีใครมาล้างนะเพราะฝนมันตกอยู่นะโอเคนะแต่ว่าใครที่จะมาเคลือบแก้วเมื่อเช้า มีลูกค้ามาหนึ่งคนผมต้องเอ่อเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้เพราะว่าถ้าลูกค้าเอารถมาจอดวันนี้ผมก็คงไม่ได้ทำอยู่ดีเพราะว่าช่วงเช้านะครับมี เอ็กซ์ ห้า ซึ่ง เอ็กซ์ ห้า เนี่ยผมก็ยังไม่ได้รายงานให้ดูเลยแต่ว่าคันนั้นทำ super coat นะครับเดี๋ยวได้ดูแน่นอนแต่ว่าวันนี้ผมขอให้โชว์ในส่วนของการทำงานของ Taycan ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ New Taycan Porsche New Taycan เคลือบแก้วเมกาเซรามิกนะฮะกับโปรแกรมการเคลือบที่สามารถเสร็จได้ภายในวันครึ่งสองวันเพราะว่าคันนี้กำหนดส่งพรุ่งนี้ช่วงสี่โมงเย็นนะครับแล้วก็ในการทำงานเบื้องต้นผมบอกไปให้ให้ฟังแล้วตั้งแต่ตอนล้างเลยนะครับว่าเราละเอียดขนาดไหนบางทีอาจจะไม่เห็นผมต้องขออภัยว่าสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นเนี่ยหลายๆคนอยากรู้ว่าเราล้างยังไงเราขัดยังไงเราเคลือบยังไงผมโชว์ตอนขัดขออภัยผมโชว์ตอนเคลือบขออภัยผมโชว์ตอนอบขออภัยแต่ตอนล้างผมก็ผมก็โชว์โชว์ได้เหมือนกันถ้าหลายคนอยากรู้ว่าล้างรถ Super car มันทำยังไงที่ที่จริงมันเหมือนกันนะแต่ว่ารายละเอียดตอนทำงานเริ่มต้นเนี่ยสำคัญที่สุดตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการขัดแล้วเคลือบแล้วเพราะว่าตอนหลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับผมก็ทำการเตรียมผิวซึ่งรถคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงป้ายแดงขนาดเพิ่งออกมาวันศุกร์ติดฟิล์ม ยังไม่แห้งเลยนะครับฟิล์มยังไม่เรียบร้อยนะก็มาเคลือบแก้วแล้วลูกค้าก็ไม่นิ่งไม่รีรอวันนี้วันอังคารนะลูกค้าติดต่อมาวันวันจันทร์ซึ่งวันจันทร์นะลูกค้ายังไม่สะดวกที่จะเข้าเพราะว่าโทรมาช่วงสายๆบ่ายๆแล้วผมบอกว่าเออแนะนำให้มาวันพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าวันนี้อาจจะไม่ทันเพราะว่ามีอีกคันหนึ่งอยู่ถ้ารถในร้านผมแน่นผมจะพยายามไม่เอารถลูกค้ามาดองเอาไว้เพราะรถใครใครก็รักแล้วก็หนึ่งเรื่องของความรับผิดชอบด้วยนะครับเรื่องของว่าเออจะมีที่จอดไหมซึ่งผมอ่ะมีที่จอดให้ลูกค้าอยู่แล้วแต่ว่าไม่อยู่ที่ร้านผมมาดีแล้วอยู่ที่ร้านลูกค้าดีที่สุดนะครับวันนี้โอเคถึงเวลาการเคลือบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับในช่วงการการเคลือบนะว่าเคลือบแก้ว รถ Porsche นะครับเป็นยังไงก่อนเคลือบเป็นยังไงผมขอกลับเป็นกล้องหลังให้ดูกันนะฮะให้เข้ามาในห้องนี้เสียงเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะ เอได้ยินกันทุกคนไหมเนี่ยนะฮะนั้นได้ยินนี่ทักมานิดนึงว่าโอเคชัดแจ๋วนะไม่ใช่ว่าเสียงมันหายไปแล้วก็ค่อยมาทักนะ ทักนิดนึงทักนิดนึงนะครับว่าเสียงโอเคนะครับโอเคเสียงโอเคนะตอนนี้พามาดูกันทั้งหลังดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้นะครับตัว Porsche New Taycan นะครับอ้าวเดี๋ยวก่อนก่อนไม่กลับไม่กลับกล้องไม่กลับ โอเคมาอยู่มุมมองนี้ตรงไหนยังไม่ได้เคลือบบ้าง อาจจะให้เคลือบใช่ไหมเราไปเคลือบตรงข้างหลังก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้เคลือบใช่ไหมอ่ะโอเคพามาดูเลยตรงพอร์ตตรงฝากระโปรงนะฮะนี่ครับพามาดูครับความหนาของน้ำยาตัวนี้เป็นโปรแกรมเมกาเซรามิกนะครับเวลาในการ coat coat สองรอบนะครับแต่ตอนนี้นะครับ coat รอบแรกอยู่โอเคเราพามาดูความหนาแน่นของน้ำยาจะเป็นอย่างนี้ สังเกตนะครับว่าน้ำยาเนี่ยก็ยังคงมีความหนามีความข้นอยู่นะครับซึ่งน้ำยาตัวนี้นะครับจะไปสร้างโมเลกุลนะครับทำให้สีของรถเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นซึ่งรถ porsche เนี่ย เป็นสีเซรามิกโดยกำเนิดอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากที่น้ำยาตัวนี้ลงไปที่ตัวรถมันก็จะทำการให้เซ็ตตัวและแข็งแรงมากขึ้นลูกค้านะครับเลือกที่จะปกป้องก่อนก่อนที่เอาไปใช้ซึ่งรับรองได้ว่าตัวนี้ผลออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเมกาเซรามิกมีความหนาประมาณสามสิบไมครอนนะครับมีความแข็งในระดับ เก้า เอช ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับกับตัวนี้นะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ Porsche New Taycan คันนี้นะครับก็ใช้เวลาตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับจนถึงตอนนี้ประมาณบ่ายสามนะครับเริ่ม coat แล้วรอบแรกแล้วรอบที่สองก็จะมาเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับโอเคตอนนี้หลังจากที่เรา coat ให้เห็นกันนะครับ coat coat ไปต่อ coat ไปต่อฝากระโปรงให้สองรอบเลยนะครับอ่า ตรงนี้นี่ผมอยากจะให้ดูอะไรเล็กน้อยผมชอบมากเลยอันเนี้ย คือปลั๊กคันนี้ไม่มีที่เติมน้ำมันนะครับมีแต่เติมไฟและมีที่เติมไฟสองฝั่งด้วยเผื่อบ้านใครเอ่อมันเป็นการคิดค้นของเขาเผื่อบ้านใครจะมีการเอ่อติดตั้งไว้ไม่ว่าจะถอยเข้าหรือเอาหน้าเข้าก็สามารถ เติมแบตได้เหมือนเดิมเวลาเปิดนี่ใช้ลูกบึงบึ้สนะครับ แล้วพักหนึ่งมันก็จะวืดออกมาอันนี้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 มันเนี่ย ลงไหมเนี่ยไม่ลงนี่อายเขานะเนี่ย สิลูกนะ เอา เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆ อ่าผมชอบมากเลยอ่ะ อ๋อต้องเอานั่นมาด้วยมันล็อกอยู่ อ่าเอามามาเปิดเปิดอ่าเปิดเปิดต่อแล้วครับแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับมันก็จะบืดโอ้โหผมชอบมากตอนแรกผมรู้ว่ามันจะเปิดไปอย่างนี้นี่มันเกือบเข้าไปอันนี้เป็นเป็นแบบปลั๊กที่เอาไว้ชาร์จเร็วนะครับถ้าว่าชาร์จเร็วตรงนี้มันจะมีปุ่มนี้เพื่อให้ชาร์จได้ไวขึ้นนะครับคล้ายๆกับอ่าแบต เติมรถที่ไวขึ้นนะครับเป็น Type C ของเขาอ่ะนะ Type C มันจะไวขึ้นแล้วก็ปิดก็ปิดอย่างนี้มันก็จะวืบลงมานี่คืออะไรที่ไฮเทคมากๆนะครับกับ New Taycan ฝั่งนู้นก็มีนะเดี๋ยวผมขอวนไปรอบๆก่อนคันนี้นะครับเป็นการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกภายนอกทั้งหมดกระจกไฟหน้าไฟท้ายล้อแม็กล้อแม็กที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้เป็นล้อแม็กกึ่งทึบนะคุณดูดีๆนะอ่าเห็นป่ะตรงนี้ตันตรงนี้มีรูนะตรงนี้ตันนะครับล้อแม็กแบบนี้เขาออกแบบมาเพื่อที่จะ ลดแรงแอโรไดนามิกเพราะว่าขณะที่ล้อรูเยอะเนี่ยหนึ่งเรื่องของลมที่เข้าไปทำให้มีการเขาเรียกว่าลมหวนลมผัดผกผันเนี่ยมันเยอะแต่ถ้าเป็นล้อตันนะครับมันก็จะมีการผกผันที่ค่อนข้างน้อยนี่หลังจากที่เราเปิดเปิดเนี่ยมันก็จะสามารถเปิดประตูอย่างนี้ได้ปกติมันจะลงไปข้างล่างใช่ไหม อันนี้ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับแต่อันนี้อันนี้ล็อกอยู่อันนี้ล็อกแล้วเมื่อกี้ล็อกแล้วนี่ครับ New Taycan นะครับ สวยงามจริงตรงนี้อยู่ข้างใน อ่าคันนี้เท่าที่ผมเห็นนะมันจะมีสปอยเลอร์นี้มาด้วยผมไม่แน่ใจว่าคันก่อนหน้านี้มีหรือเปล่าแล้วก็คันนี้นะครับเป็นตัว Taycan ตัวเริ่มต้นไม่ได้โฟร์ไม่ใช่ โฟร์ เอส ไม่ใช่เทอร์โบแต่ว่ารู้สึกว่าออปชั่นเขาจะมีเพิ่มมาด้วยเรื่องของ sound นะครับเมื่อกี้ลองลองกดเพื่อจะเอาสปอยเลอร์ขึ้นเลยเห็นออปชั่นบางออปชั่นที่เออมันมีอะไรแปลกมามากขึ้นนะครับนี่สังเกตนะครับถ้าเราล็อกนะครับ ตรงนี้มันจะยุบยุบลงไปเห็นปะแต่ถ้าเราจะจะเปิดประตูที่จริงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกดเลยนะครับเรามาใกล้ๆเขาลูบปุ๊บ เดี๋ยวมันจะเปิดเองนะครับสักครู่หนึ่งมันจะเปิดเอง นี่เห็นปะมันจะเปิดเองผมไม่ต้องนั่นนะมันจะเปิดเองขึ้นมาผมชอบมาในฝั่งนี้อย่างที่ผมบอกนะฝั่งนี้จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะนี่เวลาเปิดมากด โอ้โห เป็นไทป์ธรรมดาตัวชาร์จเร็วจะอยู่ฝั่งโน้นตัวฝั่งนี้จะเป็นตัวชาร์จธรรมดา Type C ไม่ใช่ Type C L อันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จธรรมดาถ้าเอาหัวเข้าหรือว่าที่ชาร์จอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันก็สามารถชาร์จชาร์จได้ทั้งสองฝั่ง มันเป็นอะไรที่ดีมากครับอันนี้ก็คืออีกตัวอย่างอาจจะปิดก็เหมือนเดิมครับสะกิดตรงนี้นะครับบื้ดมือจะลงมาเท่มากครับตอนแรกล้างรถแล้วมือไปโดนนะฮะอ้าวฝาหายไปไหน ฝามันอยู่ข้างในนะครับ เวลาจะล็อกก็ปกติครับลูบมือปุ๊บ เท่าที่ผมรู้สึกได้นะมันก็จะล็อกเห็นปะ เอามือไปแตะก็เป็นเขาเรียกว่า keyless go หลังหนึ่งนี่เองนะฮะเมื่อสักครู่นี้เห็นทีมงานเนี่ยเคลือบข้างในด้วยนะครับตรงสีด้านนี่สีด้านนะครับสีด้านตรงนี้นะครับช่วยให้นะครับมีความเงาฉ่ำตลอดเวลาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราภูมิใจมากครับกับน้ำยาเคลือบพลาสติกหรือว่าสีด้านของตัวรถ จะยังคงด้านอย่างนี้แล้วความการทำความสะอาดจะง่ายมากด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ภูมิใจมากลูกค้าเข้ามาเคลือบแก้วนัดเมื่อวานมาวันนี้ไล่รถได้รับรถพรุ่งนี้อันนี้เป็นกระบวนการปกติเลยนะครับอ๋อคันนี้เสริมอีกอย่างครับคันนี้ติดฟิล์มฟิล์มสติกเกอร์ อ่าหลังคาแก้วมาตรงสติกเกอร์ตรงนี้เราก็สามารถเคลือบได้ด้วยนะฮะแต่ว่าจะเป็นตัวเคลือบอีกตัวหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาเคลือบตรงนี้ทำให้สติกเกอร์มีความเงามากขึ้นทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับตัวกระจกเราก็เคลือบไปด้วยนะครับอายุการใช้งานอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับคันนี้นี่คือบอกว่าบอกไว้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็ทำกันเต็มระบบจริงๆวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ทีมงานอันน่ารักอย่างนี้นะครับที่ช่วยให้รถออกมาได้เงางามทุกๆคันอย่างนี้เลยนะครับขอบคุณนะครับลูกค้าด้วยวันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปทำงานต่อก่อนนะครับใครที่สนงานเคลือบแก้วช่วงนี้จองคิวนิดนึงเอ่อ ศุกร์ศุกร์นี้ไม่ว่างแล้วนะครับต้องเป็นอาทิตย์หน้าแล้ววันนี้บอกไว้ก่อน นะครับจะมีจะมีอีกทีก็วันพฤหัสพฤหัส นะครับใครที่จะจองเคลือบแก้วยังไงวันพฤหัสอีกอีกแค่คันเดียวนะครับผมจะได้ดูแลทั่วถึงวันวันเสาร์ผมมีธุระนะครับโอเค วันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปกับความสวยงามนะครับกับเทคโนโลยีที่เริ่มเข้ามาในมือมากขึ้นนะครับแล้วก็ความเงายังคงอยู่กับเทคโนโลยีต่อไปเออปกติเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะลดลงนิดนึงนะ ผมปรับให้โช้คสูงขึ้นหน่อยเพื่อทำงานได้ง่ายขึ้นโอเควันนี้มิกกี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ